สวัสดีจ้าพี่น้อง แดด แดด พู้นนะ แมงบ้งขน แมงบ้งขนบุกป่า ปู๊น มันสิข้ามทางเหยียบแล้ว ขามัน ป่าอันนี้เขาเจ้าแหม มีแต่ตัวใหญ่ๆ พู้นนะ น้องบีย่างไปขามัน เหยียบ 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 แมงบ้งขน พู้น มึงเนี่ย พู้นน่ะ แมงเหลืองแม่นหมดเด้น่ะ นั่น เห็นบ่ มีแต่แมงบ้งตัวใหญ่ๆ เลยนี่ เอ้ย หลายคักหลายแน่ พู้น แมงเหลือง เห็นบ่พี่น้อง แม่นหมด เฮ็ดจั่งใดมันสิหมด เขาเจ้าต้องหาแนวมาฆ่าได้แล้ว มาสีดได้แล้ว ไต่เข้าเฮือน เข้าผ้า เข้าแพ เห็นบ่ มันสิข้ามทางพุ้น แม่นหมดเด้นี่ พุ้นน่ะ เอ้ย พี่น้องมึงเนี่ย พุ้นน่ะ ตาคันบ่ สามตัว สี่ตัว อยู่หม่องเดียว ถ้ามันข้ามทางมันสิเข้าเฮือนเฮา พุ้น บ่แม่นน้อยๆ เอ้ย พุ้นน่ะ นั่น เอ้ย มึงเนี่ยพี่น้อง บ่แม่นเว้าเอาเด้ มันหลายคักอีหลี แมงบ้งขนตัวเหลืองๆ ใหญ่ๆ ส่ำนิ้วก้อยนิ้วโป้พุ้น ตาคันคือหยังนี่ พุ้นน่ะ เป็นตาคันอุบาทว์ หลายโพดหลายว่า ฆ่าจั่งใดสิหมด แมงบ้ง
อะไรอ่ะ
แมงบ้งขน
ยางหางอะไร
มึงเนี่ย เต็มขอบอันนี้อยู่ เขาเจ้าบ่เอายามาฆ่า มันสิไต่เข้าเฮือน
ของยายพูด ของยายยุ่นเขาห้องน้ำเล่า เล่าห้อง
เอาของบีกับจนอันนี้หมด นี่มึงที่น้ำข้างๆ แม่นหมดเด้
แมงบ้งอันตัวขนนั่นน่ะ
แม่น
จะไปกัดมัน
พุ้น เอ้ย หลายคัก
เออ
แม่นมีแต่โตใหญ่ๆ
เขาจับหยอกกันเล่นไหม
นั่นน่ะ มึงแมงบ้งเนี่ยหลายคักหลายแน่จังว่าเหยียบเหยียบออกย่านมันอันนี่น้ำอันเฮี้ยนไหม
นี่หยังก่อน
แมงบ้งขนเออ
อยู่หน้ากันนี่หามึงกูเลยบ่อยากลง
พูดน่ะเจ้ามึงติล่ะ
มึงเนี่ยกูย่านพร้อม
ตอนไต่เขาเฮี้ยนบัดนี้ได้ไปม้างคางป่าคางเฮี้ยนออก ย่านมันขามนี่แล้ว ตะขนลุกคือหยังนี่
ไอ้เนี่ยแต่เดี๋ยวไอ้ของกันตายอยู่
เอามันไตออกมาเห็นบ่พุ่นเต็มอยู่
อยู่หน้ากูบ่ลงแม่งเลย
<laughs>
กูย่านแล้วกูย่านอยู่
ตะขนลุกคือหยัง เออบ่แม่นน้อยๆเด้ พุ่นน่ะเห็นนะมันเกาะติล่ะ แต่ละหมอง มันอยู่ในป่านี่แม่นหมดเลยนี่ จากนี้ไป เขาเจ้าบ่มาตัดออก ตอนนั้นต่อก็ตัดแล้วมัน คันน้ำมันได้หลายนี่สิตัดให้ซื่อๆอยู่ อันนี้เราบ่มีน้ำมันก็เลยบ่ได้ตัดซ้ำ กินใบยี่หร่าจนสิหมดเนาะจนด่าง มาหลายโพดหลายว่าแมงบ่งขนลงมึงนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็นนะ พุ่น แต่ละหมอง พุ่นน่ะ เออ มาหลายโพดหลายว่าบ่กล้าย่างก้าวขึ้นเลยเด้ตะกี้นั่งเล่นได้ทั้งคู่สา บัดนี้ก้าวขึ้นนั่งบ่ได้เลย มันหลายเกินโพดลองนั่งเบิ่งติล่ะซ้ำนั่งแมงบุ้งนั่นแหล้ว บ่เว้นระยะจักเม็ด บ่เว้นระยะห่างเลย ข้างเทิงนั่นแฮ่งคัก พูดน่ะตัวหนึ่งเฮ้ยแต่นักขี่กระเดียมเห็นบ่พี่น้อง นะ เห็นบ่นั่น แต่ละมือน้องบีนี่นี่ เห็นนะตัวใหญ่ๆ ใหญ่คักใหญ่แน่ มันหลายเกินไปแล้ว เขาเจ้าบ่เอาแนวมาสีด ตัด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 ออกเนาะ คันมีงบประมาณน้ำมันเทศบาลคือหยังเพิ่น อันนี้นี่บ่ เฮาก็เอามาตัดได้เลยนี่ ตอนนั้นนี่ ที่มันต่ำนี่ มันอันนั้นซื่อๆ เด้ ตอมาตัดออกซื่อๆ เด้นี่ ตอมาตัด น้ำมันเฮาหมด เฮาก็เลยบ่ได้ตัด พุ้นน่ะ หลายคักหลายแน่ ตอนนั้นที่ว่าขึ้นข้างบ้านแม่นบ่ล่ะ ขึ้นนำป่านำหยังข้างบ้านก็ถางลงหมดแล้ว ถางออกถางลงหมด มันหลายหลาย เฮาก็ถางออก จนมันแจ้งมันแปน ถ้ามันข้ามทางมาได้บ่ โอ้ย เข้าเฮือนเฮาหมด เข้าเฮือนเขาเจ้าเห็นบ่ ที่เขาเจ้าเว้ากับน้องบีนั่น เข้าในเฮือนในห้องน้ำในหยังเขาเจ้าเต็มอยู่ มันบ่แม่นส่ำใดส่ำหนึ่งของพวกน้องบีบ่ เข้าในห้องน้ำนั่นจนน้องบีเมื่อยขาน่ะ แมงบ้งขนแล้วแต่ผู้ใดสิอนุรักษ์เด้อ ไผอยากได้มาเอาไปเลี้ยงโลด จะแม่นหลายคัก จะสิมาด่ามา อย่าไปฆ่าสิว่าอีกล่ะ เอาไปขึ้นเฮือนหมู่เจ้าโลด คันหมู่เจ้าว่าอย่าฆ่า เอาไปเลี้ยงเอาโลด มาเอาแหน่บ่แพงจักเม็ด บุกลุยลงคักเว้ย แดด โอ้ย ฮ้อน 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 ก็บรรยากาศ น้องพิมพ์ก็บ่ทันได้ไปโรงเรียนพี่น้อง บัดมื้ออื่น คุณครูว่ามื้ออื่นมันจะได้ตากแดด เพราะว่าเขาสวนสนาม เลยว่าไปย้านไข้อีก ก็เลยให้หยุดอีกมื้ออื่น แล้วจะได้ไปเป็นวันพุธว่าซั่น เพราะว่ามื้อคืนนี่เพิ่นไอแฮง ไอหลายก็เลยให้หยุดซะก่อน จักว่าเข้าไปหาคุณครู เพิ่นซ้อมสวนสนาม มื้อนี้ซ้อมใหญ่ มื้ออื่นเดิน แฮ่งสิมาตื่มกัน แฮ่งฮ้องแต่ไข้ว่าซั่น ครูว่า ก็เลยว่า คันซั้นเอาเป็นวันพุธก็ได้คุณแม่ แฮ่งให้น้องมาว่าซั่น ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำคลิปนี้ แล้วก็คลิปที่ผ่านมา รอติดตามคลิปต่อไปแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งแมงบ้งบุกบ้าน บุกบ้านบุกป่า จะแม่นคักแม่นแน่ ไปก่อนมื้อนี้ สวัสดีจ้า